สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมไม่แน่ใจว่าโรตารี่ตัวนี้ออกมานานหรือยัง แต่ ที่แน่ใจเลยคือเจ้าตัวนี้อาจจะเป็นตัว set standard ของโรตารี่ที่เพื่อนๆจะเลือกซื้อหลังจากปีนี้ไปเลยก็ได้ เจ้าตัวนี้เป็นโรตารี่ของ Bosch ชื่อ GBH187 เขามีฟังก์ชันซับแรงสั่นสะเทือนก็คือ Vibration control มันจะซับแรงสั่นสะเทือนที่มาถึงมือ อันนี้ควรมีละ อันที่ 2 คือ kick back control สมมุติเพื่อนๆเจาะไปแล้วติดอ่ะเครื่องมันควรจะหยุดหรือว่าตัดการทำงาน ไม่งั้นข้อมืออาจจะหักหรืออันตรายได้ แต่ที่เจ๋งอยากจะใช้คำว่าฮาแต่คือเจ๋งมากก็คือ เจ้าตัวนี้มีหน้าจอเป็น Bosch Connect ที่สามารถทราบได้เลยทั้งอุณหภูมิทั้งเวลาการทำงานทุกอย่างของตัวเขาเลย ว่ามันทำงานยังไงหรือมีstatus เป็นยังไง มันน่าสนใจใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปลองดูรายละเอียดกันเลย ว่ามันเจ๋งยังไง อย่างแรกเลยที่ผมชอบ มันสวย ผมว่า Bosch gen ใหม่ ผมขอเรียกว่า gen ใหม่ละกันนะ ก็คือ gen ที่เริ่มมีจอ มันสวยมาก เส้นสายเขาดูแบบ เฉียวอะดูคมดูแบบ จะใช้คำว่าดุดันกลัวเหมือนอีก เหมือนกลัวเหมือนพิกิตโทนมันก็จะดูแบบนะ เอ๊ะไปหน่อย แต่ผมว่ามันดูเฉียวขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ มันดูน่าใช้ แถมไม่ใช่แค่น่าใช้โหมดเขาให้มาครบๆ ก็คือมีโหมดที่เจาะดอกหมุนธรรมดา ด้านบนเป็นโหมด เจาะกระแทกปกติทั่วๆไปอันนี้แถมยังมีโหมดที่ใช้สำหรับเปลี่ยนองศาดอกสุดท้ายเป็นโหมดสกัด โหมดเปลี่ยนองศาดอกเนี่ยได้ใช้บ่อยนะ และที่ผมบอกเมื่อกี้มันคือฟังก์ชัน Vibration control ที่น่าจะต้องมี ในโรตารี่ตัวที่หลังจากนี้ไปอ่ะคือมันไม่ใช่ว่าโรตารี่มันโอ้ยไม่สั่นสั่นไม่แรง มันคือไม่แรงไม่ใช่ เพื่อนๆเห็นไหมครับ อันเนี้ยปกติถ้าเพื่อนๆทำงานนานๆนะแล้วมีแรงสั่นสะเทือนเข้าไปถึงมือ เจ้าตัวเนี้ยจะเป็น shock absorb ได้ นะฮะผมว่านะคือหลังจากตอนนี้มันควรมีแบบนี้ในทุกๆรุ่นนะ ที่เหลือ ก็เป็นความสวยงามอย่าง เพื่อนๆดู grip เขามีการเสาะร่องทำลายมาอย่างดี สวยอะ่ะ ถือว่าเป็นมาตรฐานของ Bosch ที่ดีได้เลย และนี่ มาถึงฟังก์ชันที่เด็ดดวงสุดๆ ก็คือจอ ผมว่าอันนี้อาจจะเป็น กิมมิคที่น่ารักที่สุด <laughs> กิมมิคที่ค่อนข้างแปลกและแตกต่างทำให้ Bosch แตกต่างกับยี่ห้ออื่นได้เลยนะ ก็คือจอตัวนี้ เจ้าจอตัวนี้ครับมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะมาก เขาจะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอป ซึ่งในแอปเนี่ย จะสามารถ connect กับเจ้าตัวเครื่องได้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำงาน ไม่ว่าเวลาการใช้งานอย่างเงี้ยเป็น kick back เพื่อนๆเห็นไหมครับ จะมีสัญลักษณ์สีแดงเมื่อกี้เราจะตัดการทำงาน มี อุณหภูมิมันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองว่าแบบอุณหภูมิเครื่องสูงแล้วให้หยุดการทำงานก่อน แล้วก็มี set mode ที่เราใช้งานบ่อย เป็น favorite ไว้ ซึ่งทุกอย่างใส่มาหมดรวมถึง run time ด้วยนะ อันนี้เจ๋ง และที่สำคัญเขายังต่อเครื่องดูดฝุ่นได้ด้วย ข้างล่างอาจจะมีเป็นสล็อตต่อเสียดายผมไม่มีเครื่องดูดฝุ่นไม่งั้นต่อให้ดูแล้ว ก็ต้องยอมรับเลยว่าเขาค่อนข้างครบเห็นไหมมันสวยนะ ผมว่ามัน shape มันดูเฉี่ยวขึ้นมากๆอะแล้วมันดูสวยขึ้น ใช่ไม่ได้แบบดีไซน์แล้วดูแย่ลงแต่สวยขึ้น มาถึงด้านหลังอันนี้ผมชอบ <laughs> เพื่อนๆไม่ต้องถามเราไม่ต้องถามอีกต่อไปว่าอันเนี้ยใส่ดอกเท่าไหร่ได้ ผมว่าอันเนี้ย PC พี่ๆ PC คนขายอาจจะชอบ คือบอกหมดเลยว่าเจาะปูนใช่ไหม4ถึง24 ใส่ได้ เจาะไม้เจาะเหล็กใส่ได้ขนาดไหน <laughs> ข้าพเจ้าแปะไว้ให้เลยฮาอันนี้ฮาจริง ที่เหลือดู grip ด้านหลังเลยฮะ ผมว่า grip มันสวยนะ แล้วแถมด้านหลังเขามีเป็นที่ร้อยสายสะพาย ไว้ให้ด้วย ก็มีฝั่งนี้มีครีบ ให้พ่นลมเข้า blow ลมออกสำหรับการฝุ่น ด้านหน้ามี LED แต่ LED ผมว่าเสียดายหน่อยมันไม่มีตัวกระจายแสงเป็นแบบ LED ดื้อๆ ปกติเฉยๆเลย แต่ก็โอเคแหละ มีก็โอเคอยู่แล้วแหละ ก็ต้องบอกเลยว่า Bosch Hammer ตัวเนี้ยไม่ธรรมดา ทีนี้สำหรับเจ้าตัวนี้ครับ ผมอยากจะเน้น field test มากกว่า เดี๋ยวเราไปลอง test กันดูว่ามันเจ๋งขนาดไหน โอเคครับ เราก็มา test กันกับเจ้าแผ่นพื้นหน้าบ้านผมเหมือนเดิมนะฮะ ผู้โชคร้ายของเรา อันนี้ผมปรับเป็นโหมดเจาะกระแทกนะ อันนี้จะดีอย่างหนึ่งเขามีโหมดปรับไอตัวองศาของใบแซะ ใบสกัดให้ด้วย เผื่อบางทีแบบเข้าที่แคบอะไรอย่างเงี้ย เราเปลี่ยนองศาไม่ได้ก็ใช้ตัวนี้ได้ ถ้าเป็นการเจาะเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่ามันเจาะค่อนข้างลื่น และสิ่งที่ผมแปลกใจคือมัน control ง่ายมากเลยนะ ผมใช้มือเดียวเท่านั้น แล้วใช้น้ำหนักลงไปไม่ได้เยอะเลยอะเขาเจาะง่ายมากแทบไม่ดิ้นแทบไม่อะไรเลย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้ผมค่อนข้างแปลกใจพอสมควร ว่าแบบทำได้ยังไง ทีนี้ผมมาลองกับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเจาะ hole saw ซึ่งอันเนี้ยผมจะลองเจ้าตัว Vibration control คือ Vibration control เขาอะจะไม่ได้เหมือนการ shock absorb ด้านหลังนะ เดี๋ยวผมให้ดู ผมรู้สึกได้ว่าเหมือนเขาทำบางอย่างกับตัว body ทั้ง body เลยอะมันจะไม่ใช่ข้างหลังไม่สั่นสะเทือนนะ แต่เพื่อนๆลองดูข้างหลังมันจะสั่นสะเทือนน้อยมาก เหมือนมันใช้การเด้งกลบไปกลบมา ตอนแรกผมคิดว่าเป็น shock absorb ที่มากระทำกับมือเฉยๆ แบบแบรนด์อื่นที่ทำ ปรากฏว่าพอไปดู field test เขาแล้วเนี่ย มันกลายเป็นการทำกับทั้งเครื่อง ซึ่งไม่แปลกใจเลยตอนแรกที่เพื่อนๆกดตัวเนี่ย ถ้าเคยไปลองนะ เสียงมันจะดูประหลาดๆ ผมเข้าใจและเดาว่าน่าจะมี mechanic บางอย่างที่ทำกับตัวเครื่องทำให้มันไม่สั่นเลยทั้งเครื่อง
ค่อนข้างที่จะโอเค และผมก็จะลองพวกระบบตัด ตอนแบบ ตอนเขาเรียกดอกติดนะเมื่อกี้เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นสีแดง เห็นไหม มันจะขึ้นตรงนั้นว่าแบบพอมันสะบัด kick back หรืออะไรเงี้ยจะขึ้นแล้วตอนนี้เครื่องร้อนนะ พอผมกดทำกด ย้ำครั้งครั้งมันบอกแล้วเครื่องร้อนแล้วก็เมื่อกี้ kick back มา คือระบบมันเตือนทุกอย่างแล้วก็บอกทุกอย่างผมค่อนข้างชอบเลยนะ คือ มันไม่ใช่ฟังก์ชันที่เอามาเพื่อหลอกเล่นๆนะ อันเนี้ยตอนเนี้ยผมเริ่มพยายามแบบเจาะในหลายๆมุมให้มันจะ kick back ได้เร็วที่สุดคือจริงๆมันทำได้แต่ผมเกรงใจข้อมือผมไง แล้วเพื่อนๆคอยดูนะเดี๋ยวมันจะ kick back ผมก็เอียงองศา ปุ๊บเนี่ยเห็นปะเมื่อกี้ ขึ้นแดงเลยแล้วก็หยุดเลย โอเคเลยอ่ะและทีนี้ผมก็มาดูว่าจริงๆที่มันร้อนน่ะคือผมไม่ได้ถ่ายเก็บมาต่อนะคือผมเจาะนานมากเจาะจนแบตเหลือขีดเดียว กดไปเรื่อยๆเนี่ยกดกดกดไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเอาเศษปูนไปข้างในมันก็ไม่แตกไง ส่วนที่ร้อนที่สุดอ่ะมันอยู่ช่วงข้างหน้าประมาณ40กว่าองศา50บางจุด ซึ่งข้อดีมันคืออะไรข้อดีมันคือมันทำให้เพื่อนๆนะรู้ว่าแบบถ้าสีเหลืองอยู่อ่ะอย่าทะลึ่งไปจับดอกนะอันนี้ง่ายๆสุดเลยนะเพราะดอกมันร้อนจัดไง มัน save มือ save อะไรทุกอย่างได้และส่วนที่ร้อนอีกส่วนหนึ่งก็เป็นตัวแบตซึ่งก็ดีเพราะว่า สำหรับผมอ่ะบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นกิมมิคแต่สำหรับผมมันดีตรงที่เฮ้ยคุณก็จะได้ถนอมตัวแบตแล้วก็ถนอมเครื่องมือว่าแบบเฮ้ยมันร้อนเกินไปแล้วนะหยุดก่อนไหมพักก่อนไหมเปลี่ยนตัวไหมแต่เขาใช้งานได้นะครับไม่ใช่ไม่ได้มันเหมือนกับรถที่เพื่อนๆขับนานมันจะมีขึ้น coffee break หรือขับเป๋ซ้ายเป๋ขวาไม่ตีไฟเลี้ยวพวงมาลัยจะกระตุกซึ่งนั่นแหละมันใช้งานได้จริงและมันก็ควรจะเป็นหลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าถามว่าเขาน่าใช้ไหมผมว่าเขาคืออีกก้าวหนึ่งของปีหลังจากนี้หรือมาตรฐานใหม่ที่ควรจะเป็นว่ามันควรจะมี safety ของผู้ใช้ขนาดไหนไม่ใช่เป็นเหมือนแบบ คนงานใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะพังไปข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันดีตรงที่ user ทั่วไปก็ยังเข้าใจและรู้จักเขาได้มากขึ้นว่าอะไรควรพักควรหยุดควรพอ ซึ่ง น่าใช้ครับ ผมชอบเลยทีเดียวจอเนี่ยถูกใจมากเลยก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ Bosch GBH 187 ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยเขาไม่ใช่กิมมิคเพื่อล้อเล่น เขาเจ๋งจริงโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ